วันนี้จะทำน้ำพริกปลาร้าจ้า นึกอยากกินเนาะ วันนี้ก็จะมาคั่วพริก กระเทียม แล้วก็หอมแดงจ้ะ ทำน้ำพริกปลาร้ากินจ้ะ แล้วก็มีผักต้ม ไข่ต้ม แค่นั้นจ้ะวันนี้ อันนี้เป็นพริกกระเทียมจ้ะ แล้วก็จะใส่นี่ด้วยจ้ะ มะเขือเทศ เดี๋ยวเราจะโขลกพริกกระเทียมของเราก่อน เมนูง่ายมากจ้ะ ข้าวยังไม่หุงเลย ข้าวเหลือ กลิ่นแรงมาก เต็มบ้านเลยจ้ะ เปิดหน้าต่าง เปิดประตู ประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศเลย พริกของเราอาจจะคั่วไม่นั่นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยอยากจะคั่วนานจ้ะ กลิ่นมันแรงเนาะ เกรงใจชาวบ้านเขา ปลาร้า น่ากินมาก ใส่ประมาณแค่ ตอนที่ไปอิงแลนด์ไปหาดูปลาร้ายี่ห้อนี้ไม่มีเลย ก็เลยไม่ได้ซื้อมาเพิ่มจ้ะ รสชาติอร่อย น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่แค่นี้ก่อน ชูรส แค่กลิ่นนี้ก็สุดยอดแล้วจ้ะ น่าจะมีข้าวเหนียวนะ เรายังไม่เติมน้ำปลาเนาะเดี๋ยวชิมรสชาติก่อนกลัวมันจะเค็ม เกินไปจ้ะ ปลาร้าก็เค็มจริงๆด้วยเพื่อนๆเราจะเอามะนาวมาบีบใส่ ชูรสเพิ่มอีกนิดหน่อย เราบีบมะนาวใส่นิดหน่อยแล้วก็ น้ำตาลเพิ่มนิดหน่อยจ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย เผ็ดเวอร์เลย เราจะใส่น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกปลาย่างจ้ะ เราจะใส่ด้วยเนาะเพราะว่าซื้อมาก็ไม่ค่อยได้กินจ้ะรสชาติไม่อร่อยเนาะเพื่อนๆนะเราก็จะใส่ในนี้ให้มันมีรสชาติ ปลานิดหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าจะกินแค่ปลาร้าสำหรับเราเราคิดว่ามันหวานเอ้ยไม่ มันเผ็ดจัดจ้ะกลัว เราก็จะผสมเราไม่มีปลาใส่เนาะปลาแห้ง จ้ะเราก็จะ ผสมพริกนี้ใส่ด้วยเนาะ นี่ก็ทำมั่วจ้ะเพื่อนๆนะ ก็ถ้ามัน จะทิ้งก็เสียดายจ้ะนะน้ำพริกนั้นนะ เราเอามาดัดแปลงใส่รวมๆกันมันเป็นปลาย่างจ้ะ ก็ดูรสชาติจะเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วจ้าอาหารเย็นของเรา ไก่ก็จะเป็นไก่ค้างตั้งแต่เมื่อวานจ้ะเอามาอุ่นเมื่อกี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ผักที่เหลือเมื่อวานก็เอามาลวกจ้ะเป็นผักลวกเนาะแล้วก็น้ำพริกของเราก็จะประมาณนี้จ้ะไข่ต้มน้ำพริกปลาร้าไข่ต้มจ้ะ เพื่อนๆข้าวก็จะเป็นข้าวเมื่อวานเหมือนกันจ้ะ อุ่นมาเยอะเลยจ้ะนี่ ก็ประมาณนี้จ้ะอาหารเย็นของเราเนาะของเหลือเมื่อวานจ้ะกินง่ายๆเนาะ รับรองจ้ะ มีประโยชน์กินผักเยอะๆจ้ะนะ ผักมีวิตามิน อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกของเราก็จะมาชิมรสชาติดูว่าจะเป็นยังไง